สวัสดีทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Upgrade Your Mind พื้นที่ที่ความคิดธรรมดา จะถูกยกระดับ ให้พาคุณไปไกลกว่าที่เคยเป็น เพราะเราเชื่อว่า ชีวิตจะเปลี่ยนได้ ก็ต่อเมื่อความคิดเปลี่ยนก่อน ชีวิตคุณจะไปได้ไกลแค่ไหน ขึ้นอยู่กับว่า ในหัวคุณกำลังพาไปทางไหน เพราะความคิดไม่ใช่แค่สิ่งที่อยู่ในหัว แต่มันคือต้นทางของทุกสิ่งที่คุณทำ คุณภาพของชีวิต ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือผลลัพธ์ตรง จากความคิดที่คุณเลือกเชื่อ เมื่อคุณเปลี่ยนความคิด ชีวิตจะเปลี่ยน แม้ทุกอย่างรอบตัวยังเหมือนเดิม วันนี้ คุณจะเลือกความคิดแบบไหน ให้ขับเคลื่อนชีวิตคุณ ความคิดของคุณ เท่ากับคุณภาพของชีวิตคุณ ความคิดของคุณ คือจุดเริ่มต้นของทุกการเปลี่ยนแปลงในชีวิต ถ้าคุณคิดว่าทำได้ คุณจะหาหนทาง ถ้าคุณคิดว่าทำไม่ได้ คุณจะหาข้ออ้าง ชีวิตที่ดีไม่ใช่เรื่องโชค แต่คือผลลัพธ์ของมุมมอง ที่คุณเลือกมีทุกวัน เมื่อคุณอัปเกรดความคิด คุณกำลังอัปเกรดทั้งอนาคตของตัวเอง อย่าปล่อยให้ความคิดลบ สร้างกรงขังในใจ เพราะคุณมีสิทธิ์เลือกอิสรภาพ ทุกเช้า ทุกความสำเร็จ เริ่มจากความเชื่อมั่นในหัวใจตัวเอง เปลี่ยนความกลัวให้เป็นแรงผลักดัน เปลี่ยนความสงสัยให้เป็นความกล้า คนที่ควบคุมความคิดได้ คือคนที่ควบคุมชีวิตได้ จงตั้งเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ แล้วปล่อยให้ความคิดนำทางไปให้ถึง เพราะเมื่อคุณเปลี่ยนความคิดได้ ชีวิตทั้งชีวิตก็จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ชีวิตของคุณทุกวันนี้ ไม่ใช่ผลจากโชคชะตา แต่คือผลจากความคิดที่คุณเลือกใช้ในแต่ละวัน หลายคนอยากเปลี่ยนชีวิต แต่กลับลืมเปลี่ยนสิ่งที่อยู่ในหัว เพราะความคิดของคุณ คือรากของทุกสิ่งที่คุณเป็น วันนี้ฉันอยากชวนคุณมาสำรวจเจ็ดมุมความคิด ที่จะปลดล็อกชีวิตคุณ ไม่ใช่แค่ฟังเพื่อเข้าใจ แต่ฟังเพื่อเปลี่ยนจากข้างในจริงๆ หนึ่งทุกเช้าคุณมีสิทธิ์เลือกความคิดใหม่ได้เสมอ หลายคนตื่นเช้ามาด้วยความคิดเดิมๆว่า ชีวิตก็เหมือนเดิม ไม่มีอะไรดีขึ้น หรือฉันไม่เก่งพอ ความคิดเหล่านี้ เป็นกับดักเงียบที่กัดกินพลังชีวิตทำให้เราติดอยู่ในวงจรเดิมของความเบื่อหน่าย ขาดแรงจูงใจและหมดไฟ แนวทางแก้ไข เริ่มต้นวันใหม่ด้วยการตระหนักว่า ความคิดไม่ใช่ความจริง แต่เป็นสิ่งที่เราเลือกได้ เปลี่ยนจากการปล่อยให้ความคิดควบคุมคุณ มาเป็นคุณเป็นผู้เลือกความคิดแทน สิ่งนี้เปลี่ยนได้จากแค่ ห้า นาทีในตอนเช้า ตัวอย่าง สมมุติว่าเอ ตื่นขึ้นมาแล้วนึกว่า วันนี้คงล้มเหลวเหมือนเดิม เขาเริ่มวันด้วยความเครียด ผลงานก็ไม่ดี แต่วันหนึ่งเขาลองเปลี่ยนใหม่ ตื่นแล้วพูดกับตัวเองว่า วันนี้ฉันจะลองให้เต็มที่ แล้วดูว่าจะเรียนรู้อะไรได้บ้าง วันนั้นเขารู้สึกเบากว่าเดิม กล้าคิด กล้าลอง และมีพลังมากขึ้น แนวทางปฏิบัติ เขียนความคิดบวกหนึ่งข้อ ลงในสมุดทุกเช้า เช่นวันนี้ฉันจะโฟกัสแค่เรื่องที่ฉันควบคุมได้ ฝึกหายใจลึกๆหนึ่งนาที แล้วตั้งเจตนารมณ์ของวัน หากความคิดลบกลับมา ให้พูดว่า ขอบคุณที่มาเตือน แต่วันนี้ฉันเลือกคิดใหม่ ผลลัพธ์ที่คาดหวัง จิตใจสงบมีพลังมากขึ้น ตัดวงจรความคิดลบซ้ำซาก เริ่มมองเห็นโอกาสในสถานการณ์เดิมๆ สรุป ทุกเช้าคือโอกาสทองในการเริ่มใหม่ ไม่ใช่แค่ในโลกภายนอก แต่ในใจเราเอง เมื่อคุณเลือกความคิดใหม่ คุณกำลังวางเส้นทางใหม่ให้ชีวิต ชีวิตดีขึ้นได้ เริ่มจากแค่หนึ่งความคิดในเช้านี้เอง สองพลังของคำพูดภายในใจ หลายคนไม่รู้เลยว่าคำพูดที่เราพูดกับตัวเองในใจกำลังสร้างร่องลึกในจิตใจ เช่นคำว่าฉันไม่เก่ง ฉันแย่ หรือไม่มีใครสนใจฉัน คำเหล่านี้ฟังดูเล็กน้อย แต่พอพูดซ้ำทุกวัน มันจะกลายเป็นความเชื่อฝังลึก ดึงศักยภาพเราลงโดยไม่รู้ตัว แนวทางแก้ไข หยุดปล่อยให้เสียงในหัวพูดสิ่งที่บั่นทอนคุณ แทนที่คำพูดลบด้วยประโยคเสริมพลัง เช่นฉันกำลังเรียนรู้ ฉันมีค่ากว่านี้ เริ่มต้นจากการตื่นรู้ ว่าคำพูดเหล่านี้คือพลัง ไม่ใช่เรื่องเล็ก ตัวอย่าง บีเป็นนักศึกษาที่สอบตกบ่อย เขาพูดกับตัวเองตลอดว่า ฉันโง่เกินไป จนไม่กล้าลองใหม่ วันหนึ่งเขาเริ่มเปลี่ยนคำพูดว่า ฉันยังไม่เก่ง แต่ฉันกำลังพัฒนา จากความกลัวกลายเป็นความกล้า เริ่มลอง เริ่มฝึก และผลการเรียนก็ค่อยๆดีขึ้นตามความเชื่อใหม่ แนวทางปฏิบัติ เขียนคำพูดบวกกับตัวเองวันละหนึ่งประโยค เช่นฉันคู่ควรกับสิ่งดีๆ พูดประโยคนั้นหน้ากระจกทุกเช้า แม้ยังไม่เชื่อ แต่ให้ทำต่อเนื่อง ทุกครั้งที่คำพูดลบผุดขึ้นมา ให้เปลี่ยนทันทีเป็นเวอร์ชั่นที่ให้พลัง ผลลัพธ์ที่คาดหวัง ความมั่นใจเพิ่มขึ้น ลดความคิดลบที่บั่นทอน กล้าทำสิ่งใหม่มากขึ้น เพราะภายในเริ่มเชื่อในตัวเอง สรุป คำพูดที่คุณพูดกับตัวเองทุกวัน ไม่ได้หายไปไหน มันกลายเป็นตัวคุณ ถ้าอยากเปลี่ยนชีวิต ต้องเริ่มจากเปลี่ยนคำที่คุณเชื่อว่าคุณเป็น เพราะเสียงในใจคุณ คือเข็มทิศชีวิตคุณเอง สามจิตใต้สำนึกคือเครื่องจักรที่คุณควบคุมได้ คนส่วนใหญ่อยู่กับชีวิตแบบอัตโนมัติ โดยไม่รู้ว่าการตัดสินใจ ความกลัว ความมั่นใจ หรือแม้แต่พฤติกรรมซ้ำๆ ล้วนถูกขับเคลื่อนโดยจิตใต้สำนึก ปัญหาคือ เรามักปล่อยให้ประสบการณ์ในอดีต ความเชื่อผิดๆ หรือคำพูดจากคนอื่น ควบคุมเครื่องจักรนี้โดยไม่ตั้งใจ แนวทางแก้ไข จิตใต้สำนึกทำงานจากข้อมูลที่ถูกป้อนซ้ำๆ ถ้าคุณเริ่มใส่ข้อมูลใหม่ เช่นความเชื่อดีๆ คำพูดบวก ภาพเป้าหมายชัดเจน มันจะค่อยๆ เปลี่ยนทิศทางของชีวิต คุณไม่ต้องพยายามเปลี่ยนตัวเอง แค่โปรแกรมใหม่ให้จิตใต้สำนึกทำงานแทน ตัวอย่าง เคเคยกลัวการพูดต่อหน้าคน เพราะเคยโดนล้อเลียนตั้งแต่เด็ก เขาฝังความเชื่อว่าฉันไม่เหมาะจะพูด แต่เมื่อเขาเริ่มฟังเสียง affirmation ทุกวัน มองภาพตัวเองยืนพูดอย่างมั่นใจ ภายในสองเดือน เขากล้าลองพูดในการประชุมเล็กๆ และพบว่าจิตใต้สำนึกเขาเปลี่ยนไปแล้วจริงๆ แนวทางปฏิบัติ ฟังเสียงยืนยันเชิงบวกก่อนนอนทุกวัน เขียนเป้าหมายลงกระดาษ แล้วจินตนาการทุกวันว่ามันเป็นจริงแล้ว หลีกเลี่ยงสิ่งลบที่อาจป้อนกลับเข้าจิตใต้สำนึก เช่นข่าวร้ายหรือคำพูดบั่นทอน ผลลัพธ์ที่คาดหวัง ความคิดและพฤติกรรมเปลี่ยนโดยไม่ต้องฝืน กล้าทำสิ่งใหม่ เพราะจิตใต้สำนึกหนุนไม่ต่อต้าน ชีวิตเป็นไปในทางที่ต้องการ เพราะเครื่องจักรภายในขับเคลื่อนอย่างถูกทิศ สรุป จิตใต้สำนึกคือเครื่องจักรที่ไม่เคยหลับ และทำตามสิ่งที่คุณเชื่อ เมื่อคุณใส่ข้อมูลใหม่ลงไปซ้ำๆ เครื่องจักรนี้จะขับเคลื่อนชีวิตคุณแบบใหม่ อย่าปล่อยให้โปรแกรมเก่ากำหนดอนาคต เขียนมันขึ้นมาใหม่ได้ทุกวัน สี่อย่าให้ความคิดคนอื่น กลายเป็นคุกของชีวิตคุณ หลายคนใช้ชีวิตไปตามความคาดหวังของคนอื่น กลัวโดนวิจารณ์ กลัวโดนปฏิเสธ จนลืมถามตัวเองว่า เราต้องการอะไรจริงๆไหม ความคิดของคนอื่นว่าเราควรเป็นใคร ทำอะไร คิดยังไง กลายเป็นกรงมองไม่เห็นที่กักขังศักยภาพของเราไว้เงียบๆ แนวทางแก้ไข เริ่มจากการฟังเสียงข้างในให้มากกว่าเสียงข้างนอก แยกให้ออกว่าอะไรคือความเชื่อของเรา และอะไรคือคำพูดของเขา จงจำไว้ว่า คนที่กล้าคิดเอง กล้าเลือกเส้นทางเอง คือคนที่มีชีวิตของตัวเองจริงๆ ตัวอย่าง ดีนชอบวาดรูปมาตั้งแต่เด็ก แต่พ่อแม่บอกว่า ศิลปะไม่มีอนาคต เขาเลยไปเรียนบัญชีตามที่บ้านต้องการ ใช้ชีวิตหลายปีอย่างเฉยชา จนวันหนึ่งเขาตัดสินใจเปิดเพจโชว์ผลงานวาด และพบว่าเขามีผู้ติดตามหลักแสน ชีวิตเขาเปลี่ยน เพราะเขาหยุดใช้ชีวิตในคุกของความคิดคนอื่น แนวทางปฏิบัติ เขียนสิ่งที่ฉันต้องการจริงๆ โดยไม่คิดถึงคำวิจารณ์จากใคร ถามตัวเองวันละหนึ่งครั้งว่า วันนี้ฉันได้เลือกเพื่อตัวเองหรือเพื่อใคร ลองทำหนึ่งอย่างที่เคยกลัวว่าจะโดนคนอื่นมองแปลก แล้วสังเกตพลังที่กลับมา ผลลัพธ์ที่คาดหวัง รู้จักตัวเองชัดขึ้น มีอิสระในการตัดสินใจ โดยไม่รู้สึกผิด ใช้ชีวิตได้เต็มศักยภาพ ไม่ต้องขอใครอนุญาต สรุป อย่ามอบกุญแจชีวิตให้คนอื่นถือ ความคิดของเขาไม่ใช่คำตัดสินชีวิตคุณ คนที่กล้าเป็นตัวเอง คือคนที่มีอิสรภาพอย่างแท้จริง เริ่มวันนี้ ด้วยการฟังเสียงหัวใจตัวเองให้ชัดที่สุด ห้าคุณคือผลลัพธ์ของความคิดที่สะสมมาตลอดชีวิต หลายคนสงสัยว่าทำไมชีวิตไม่เปลี่ยน ทั้งที่พยายามลงมือทำ คำตอบคือ การกระทำของเราถูกขับเคลื่อนด้วยความคิดเดิมๆ ที่สะสมมานาน ความคิดแบบฉันไม่เก่งพอ ฉันไม่มีทางสำเร็จ ฝังรากลึกจนเป็นตัวตน ไม่ว่าคุณจะทำแค่ไหน ถ้าความคิดภายในยังลบ ผลลัพธ์ก็ยังเหมือนเดิม แนวทางแก้ไข ต้องย้อนกลับมาดูว่าความคิดหลักในหัวเรา คืออะไร ถ้ามันกำลังบอกว่าคุณด้อย คุณไม่คู่ควร จงลบความคิดนั้นออก แล้วค่อยๆสร้างใหม่ด้วยความเชื่อที่ให้พลัง เพราะทุกความเปลี่ยนแปลงเริ่มจากภายใน ไม่ใช่ภายนอก ตัวอย่าง ฟ้าอยากเริ่มธุรกิจ แต่ล้มเหลวทุกครั้ง เพราะลึกๆ เธอเชื่อว่าฉันไม่เหมาะเป็นผู้นำ เมื่อเธอเริ่มเขียนไดอารี่ทุกวันว่า ฉันมีไอเดียที่มีคุณค่า ฉันสร้างได้ พร้อมอ่านหนังสือพัฒนาความคิด สิบ นาทีทุกเช้า ไม่กี่เดือนต่อมา เธอเปิดเพจออนไลน์ และกลายเป็นคนที่มีทั้งความมั่นใจและลูกค้าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แนวทางปฏิบัติ เขียนความคิดหลักที่คุณเชื่อเกี่ยวกับตัวเอง แล้วตั้งคำถามว่า จริงไหม สร้างคำยืนยันใหม่ เช่นฉันมีค่า ฉันเลือกชีวิตตัวเองได้ แล้วพูดซ้ำทุกวัน ปรับสภาพแวดล้อมรอบตัว เช่นเลือกเสพคอนเทนต์ที่เสริมพลัง ไม่ใช่ดูดพลัง ผลลัพธ์ที่คาดหวัง ความเชื่อเชิงลบจะถูกแทนที่ด้วยรากใหม่ พฤติกรรมและผลลัพธ์เริ่มเปลี่ยนแบบไม่ฝืน ใช้ชีวิตแบบไม่ติดกรอบเดิมๆที่เคยขังไว้ สรุป ทุกสิ่งที่คุณเป็นวันนี้ คือผลรวมของความคิดที่คุณเชื่อมาตลอด ถ้าอยากเปลี่ยนชีวิต ต้องเริ่มเปลี่ยนความคิดที่คุณสะสมอยู่ในหัว เพราะตัวตนภายนอกจะไม่แซงหน้าความเชื่อภายในได้เลย หก สิ่งที่คุณโฟกัสจะขยายออก คนจำนวนมากติดอยู่ในวงจรของความเครียด ความกังวล และความล้มเหลว เพราะจิตใจไปโฟกัสอยู่ที่ปัญหา ความกลัว หรือสิ่งที่ขาดอยู่เสมอ ยิ่งโฟกัสกับสิ่งลบ จิตใจยิ่งรู้สึกหนัก หาทางออกไม่เจอ จนสุดท้ายชีวิต กลายเป็นภาพสะท้อน ของสิ่งที่เราเอาใจไปจ้องตลอดเวลา แนวทางแก้ไข เปลี่ยนจุดโฟกัสเท่ากับเปลี่ยนพลังชีวิต เริ่มฝึกมองหาสิ่งที่มี มากกว่าสิ่งที่ขาด และสิ่งที่ทำได้ แทนสิ่งที่ผิดพลาด พลังของความสนใจนั้นเหมือนแสงแดด ส่องไปตรงไหน เมล็ดตรงนั้นก็เติบโต ตัวอย่าง นัดทำงานหนักแต่รู้สึกไม่มีใครเห็นคุณค่า เขามัวแต่โฟกัสว่าเจ้านายไม่ชม เพื่อนไม่ช่วย แต่พอเขาเปลี่ยนมามองว่า ฉันได้เรียนรู้อะไรบ้างในวันนี้ และเริ่มขอบคุณเล็กๆ เช่นดีใจที่ได้พัฒนาทักษะ แค่เปลี่ยนจุดโฟกัส ความรู้สึกในใจก็เปลี่ยน เขาเริ่มมีแรง และคนรอบตัวก็เริ่มรับรู้พลังงานที่ต่างออกไป แนวทางปฏิบัติ เขียนสามสิ่งที่ขอบคุณ หรือสามสิ่งที่ทำได้ดีทุกวันก่อนนอน เมื่อติดลบ ให้ถามตัวเองว่า มีอะไรในสถานการณ์นี้ที่ฉันเรียนรู้ได้ไหม ฝึกตั้งเป้าหมายรายวันที่โฟกัสแค่หนึ่งเรื่องที่คุณควบคุมได้เท่านั้น ผลลัพธ์ที่คาดหวัง จิตใจเบา มีพลัง และพร้อมเผชิญความท้าทาย เปลี่ยนมุมมองต่อปัญหา เห็นโอกาสชัดขึ้น สร้างแรงดึงดูดด้านบวกให้ชีวิตโดยธรรมชาติ สรุป สิ่งที่คุณโฟกัส ไม่ได้แค่มองเห็น แต่มันเติบโตในใจคุณ โฟกัสที่ปัญหาเท่ากับได้ความเครียด โฟกัสที่ทางออกเท่ากับได้พลังใจและโอกาสใหม่ๆ เจ็ด เมื่อคุณเปลี่ยนความคิด คุณไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป หลายคนรู้สึกติดกับดักของตัวเองในเวอร์ชั่นเดิม กลัวการเปลี่ยนแปลง เชื่อว่าตัวเองเป็นคนไม่เก่ง ไม่กล้า หรือไม่คู่ควร แต่ปัญหาที่แท้จริง ไม่ใช่ความสามารถที่ขาดหาย แต่คือความคิดที่จำกัดตัวเอง เอาไว้อย่างเงียบๆ โดยไม่รู้ตัว แนวทางแก้ไข เมื่อคุณเริ่มคิดในแบบใหม่ เช่นจากฉันทำไม่ได้ เป็นฉันยังเรียนรู้ได้ สมองจะเริ่มสร้างเส้นทางใหม่ พฤติกรรมจะเริ่มเปลี่ยน และตัวตนที่คุณเคยคิดว่า คุณเป็นจะค่อยๆหายไป การเปลี่ยนความคิด เท่ากับปลดล็อกตัวตนใหม่ที่เคยถูกซ่อนไว้ ตัวอย่าง เอิร์ธเคยเป็นคนไม่กล้าพูดในที่ประชุม เพราะคิดว่าเสียงของฉันไม่มีค่า แต่พอเริ่มฝึกคิดใหม่ว่า ทุกคนเริ่มต้นจากศูนย์ เขาจึงเริ่มพูดทีละนิด จนวันหนึ่งเขากลายเป็นหัวหน้าทีมที่คนฟัง เขาไม่ได้เปลี่ยนแค่พฤติกรรม เขาเปลี่ยนตัวเอง แนวทางปฏิบัติ สังเกตความคิดจำกัด ที่ผุดขึ้นเวลาเริ่มทำสิ่งใหม่ เขียนคำคิดใหม่ที่เปิดประตู เช่นฉันมีสิทธิพัฒนา แล้วพูดกับตัวเองทุกวัน ลองทำหนึ่งสิ่งที่คุณเคยคิดว่า ไม่ใช่ตัวฉัน เช่นกล้าพูด กล้าปฏิเสธ กล้าลองธุรกิจ ผลลัพธ์ที่คาดหวัง บุคลิก ความมั่นใจ และการใช้ชีวิตจะเปลี่ยนไป รู้สึกเป็นอิสระจากตัวตนเก่าๆที่เคยฉุดรั้ง มีโอกาสสร้างชีวิตแบบที่ไม่เคยคิดว่าทำได้ สรุป เมื่อคุณเปลี่ยนความคิด คุณไม่ได้แค่คิดใหม่ คุณกำลังสร้างตัวตนใหม่ คุณไม่ได้ถูกสร้างมาให้ติดอยู่ในกรอบเดิมตลอดไป ตัวคุณเวอร์ชั่นที่ดีกว่า กำลังรอให้คุณเลือกคิดแบบใหม่อยู่เสมอ คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทุกอย่างในชีวิตภายในวันเดียว แค่เริ่มจากเปลี่ยนความคิดเพียงหนึ่งอย่าง แล้วปล่อยให้มันนำพาทุกอย่างไปสู่จุดที่ดีขึ้น ทุกครั้งที่คุณเลือกความคิดใหม่ คุณกำลังเขียนเรื่องราวใหม่ของตัวเอง ชีวิตไม่ได้เปลี่ยนเมื่อสถานการณ์ดีขึ้น แต่มันเปลี่ยน เมื่อคุณคิดดีขึ้นก่อน เพราะทุกอย่างเริ่มต้นที่ความคิด ให้ Upgrade Your Mind พาคุณไปให้ไกลกว่าที่เคยคิดไว้ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะ แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดี